เครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ ก่อนหน้านี้มันมีปัญหา บางอย่างนะครับ คือมีคนให้ผมมา คีย์บอร์ดก็ไม่ work คือปุ่มมันเสียนะครับ แล้วก็หน้าจอแตก แต่ผมลองมาต่อ ดูแล้วมันก็บูตได้นะครับยังใช้งานได้ เป็น ของ Samsung นะครับ ทีนี้ จะให้มาดูตัว Hard Disk SSD นะครับ ที่มันมี Windows อยู่แล้ว แต่ว่า Windows เนี่ยที่เซตเนี่ย มันไม่ได้เซต คู่กับ board ชุดนี้นะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่ง ผมก็ เข้าใจมาตลอดว่า Windows ที่มันลงไปแล้วเนี่ยมันจะจำ แล้วมันก็จะล็อกกับ board นั้น ไม่สามารถที่จะบูตข้ามได้นะครับ ซึ่ง มันข้ามยี่ห้อเลยล่ะ เดิมเนี่ยมันลงกับตัว Lenovo นะครับ board ก็ไม่ใช่ตัวนี้ แล้วก็ ไม่ได้บูต กับ board ตัวนี้ได้อย่างเดียวนะ บูตกับ board เครื่อง PC ก็ยังบูตได้ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตัว Windows ที่ผมทำไว้หรือเปล่า Windows 10 x64 นะครับ เนี่ยผมทำไว้ในแฟลชไดรฟ์ ลงจากในตัวที่มันอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ปุ่มมันอยู่ข้างใต้ คีย์บอร์ดติดแล้ว ผมรื้อออกมาเปลือยเพราะว่า คิดว่าคงไม่ใส่กลับไปที่เดิมแล้วล่ะ ดูจากสภาพเนี้ย เดี๋ยวอาจจะหา วิธีทำกล่องใส่มันนะครับ ด้วยอะคริลิกนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นเสา Wi-Fi ที่ผมเลาะมาจาก ขอบ มันอยู่ตรงขอบจอนะครับ มี2เส้น อันนี้มันเป็นตัว wireless นะครับ wireless card ซึ่งไอ้2ขั้วเนี้ย ผมก็เดาว่ามันสลับได้ เพราะดูจากหัวตรงนี้มันมี2อัน เท่ากับว่าไอ้เสา wireless ของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันมี2ตัวนะ นะครับ นี่นะครับ คือเราไม่ต้องมาลง คือผมไม่ต้องมาลงโปรแกรมใหม่เลยเนี่ย คือใช้งานได้เลย มันก็ดีเหมือนกันนะ มันก็คือใช้งานได้นะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าลงใหม่กับ มันอาจจะโอเคกว่านะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับ พวก driver บางส่วนที่มันยังไม่ลงตัวนะครับ อาจจะต้องมาเซตใหม่ ตัว Display ไหมครับ เนี่ย มันยังเป็นไฟล์นำของ ตัวการ์ดจออยู่เลย ยังไม่ได้เป็นตัวเต็มนะครับ มันก็จะขึ้น Microsoft Basic Display Adapter นะครับ เราก็ต้องมาเซต driver ใหม่ ให้มันเข้ากับ board ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูเวอร์ชันนะครับ กด Windows ค้างไว้แล้วก็ตัว R นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า WinVer นะครับ Enter อันนี้เป็นเวอร์ชันนะครับ 18363 จุดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นจุดนะ 1139 นะครับ โอ้ละเอียดยิบ เวอร์ชัน1909 นะครับ นี่คือรุ่น ผมไม่รู้ว่า มันบูตข้าม board ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเจอมัน บูต ได้หลาย board แล้วอะไม่ใช่แค่ board นี้ board เดียว กับไอ้ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ เอามาบอกนะครับ เล่าสู่กันฟังประสบการณ์นะครับ ไม่แน่ใจว่า Windows เขาจงใจหรือเปล่า หรือว่า ไอ้ไฟล์ ISO ที่ผมโหลดมาเขามีแก้อะไร อันนี้ผมก็ไม่ยืนยันนะครับ ว่าทำไมมันถึงบูตข้าม board ได้ ก็จบไว้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ